จากที่ไม่เคยทำก็ได้ลงมือทำนะครับ วันนี้ลุงจะพามาดูกันว่าลุงได้ทำอะไรไปก็คือว่า หลายวันก่อนเนี่ย ลุงได้ต้นมิ้นท์มา มิ้นท์ตัวนี้เป็นมิ้นท์ที่มิ้นท์มีความหวานแล้วก็มีความเย็นอยู่ในตัว แล้วก็ คือเป็นมิ้นท์ที่มีสรรพคุณที่เด่นกว่ามิ้นท์ทั่วๆไปอย่างหนึ่งก็คือเป็นมิ้นท์ ที่มีความหวานกว่าน้ำตาล1000 เท่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีความหอม ซึ่ง ทั่วๆไปแล้วมิ้นท์ก็คือมิ้นท์อะเนาะก็คือทุกคนก็เคยชิมนะไม่ว่าช็อกมิ้นท์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามิ้นท์ตัวนี้มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ ระบบทางเดินหายใจแก้ไอได้ช่วยผ่อนคลายระบบ ที่คอครับ เวลาเราคอแห้งคออะไรมันกินเข้าไปปุ๊บมันจะชุ่มคอ ลุงจะเก็บมันไปทำชา แล้วก็ ทำชาแล้วก็จิบจิบมันก็จะมีความหอมแล้วก็ความเย็นในลำคอ แต่ว่าไม่เย็นแรงนะครับ เย็นแบบเบาๆ แล้วมีความหอมแบบฟินมาก คราวนี้เนี่ยลุงก็เลยเห็นว่ามันควรจะขยายพันธุ์เพื่อที่จะ ให้มีปริมาณมากขึ้น เพราะว่ามันไม่เพียงพอกับการ บริโภคของตัวเองรวมถึงเผื่อว่าวันใดวันหนึ่ง เพื่อนๆอยากจะได้บ้างอะไรเงี้ยอยากจะชิมบ้างอะไรเงี้ยนะก็เลย ตัดมาชำนะครับ ปรากฏว่า ติดทุกต้นนะครับ ติดทุกต้นแต่ว่า ไม่รู้ว่าไม่แตกยอดนะฮะแต่ว่ายังเขียวๆอยู่ แต่ก็ยังไม่ออกยอดนะยังล้างๆรอๆผ่านการทดลองมาหลายแบบ ตั้งแต่แบบแรก เนี่ยนะครับ แบบแรกแล้วก็แบบที่สอง จนมาถึงแบบที่สามก็คือตัวนี้ล่าสุด คือล่าสุดนี่ลุงตัดยาวเลย พอตัดยาวเสร็จแล้วอ่ะก็ชำปรากฏว่า อัตรารอดสูงมากนะครับ นี่คืออัตรารอดสูงมาก คือไม่เด็ดใบไม่ทำอะไรเลย เอามาทั้งดุ้นเลยนะครับ เอามาทั้งดุ้นเลยแล้วก็ชำเลยนะครับ คืออัตรารอดค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ เป็นภาพที่ดีมากๆเลย เพราะว่า ไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉานะครับ นี่5 วันผ่านไป5 วันผ่านไปนี่ถ้ามีภาพแบบนี้นี่ก็คือว่า รอดแล้วนะครับ นี่ประมาณ 99% นะครับ 99% ก็จะมีบ้างนะ แบบเหี่ยวลงอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีต้นหนึ่งสองต้นก็คือตีเป็น 99% คือโอเคมากเลยผ่านแล้ว ลุงคิดว่าลุงได้ทำการชำแล้วก็ทดสอบเรื่องนี้ได้ประสบความสำเร็จพอสมควรนะ ก็ยังไม่การันตีและยืนยันนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่าแต่มั่นใจว่าโอเค เราชำรอดแล้วนะสำหรับมิ้นหวานนะครับ มิ้นหวานคือ เอสเทค มิ้นนะครับ